โค้ช การจัดสรรสินทรัพย์ หรือนักกีฬา ตำแหน่ง สำคัญกว่ากัน ระหว่างโค้ชกับนักกีฬา ใครกันที่มีผลต่อการแพ้ชนะของเกมมากกว่ากัน กีฬาที่เล่นเป็นทีม เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโค้ชมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แม้สมาชิกในทีมจะเหมือนเดิม แต่ถ้ามีการเปลี่ยนโค้ช นักกีฬาก็อาจแสดงผลงานได้โดดเด่นยิ่งขึ้น เรื่องนี้พิสูจน์ได้จากการแข่งขันบอลโลกเกาหลีญี่ปุ่นในปี สองพันสอง กับทีมฟุตบอลเวียดนามในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของโค้ชพัคฮังซอ โค้ชฟุตบอลชาวเกาหลี ซึ่งเข้าคุมทีมเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ในกรณีที่นักกีฬาฝีมือตก ทางทีมจำเป็นต้องหาโค้ชมาปรับกลยุทธ์กับยุทธศาสตร์การเล่นใหม่ เปลี่ยนหน้าที่ภายในทีมจนกว่านักกีฬาจะแสดงศักยภาพออกมาได้ สิ่งเหล่านั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของโค้ช เพราะเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้นักกีฬาคนไหนลงสู่สนามแข่งเมื่อไหร่ และจะเปลี่ยนตัวออกตอนไหน ต้องเลือกวางตัวผู้เล่นประกบกับทีมฝ่ายตรงข้าม การตัดสินใจของโค้ชจึงส่งผลต่อศักยภาพของทีมเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับเกมการลงทุนทรัพย์สิน การลงทุนในประเทศเกาหลีโดยมากจะเน้นตำแหน่งการลงทุนมากกว่าการจัดสรรสินทรัพย์ Asset Allocation มีข้อมูลมากมายแนะนำว่าควรลงทุนหุ้นตัวไหน แต่น้อยมากที่จะสอนเรื่องการจัดสรรสินทรัพย์ เมื่อเทียบกับการแข่งขันฟุตบอล ก็เหมือนทีมของเราไม่มีโค้ช นักกีฬาทั้งหมดเป็นกองหน้าพร้อมบุกเข้าโจมตีแม้กระทั่งผู้รักษาประตูก็ด้วย นักกีฬาตัวจริงกับนักกีฬาตัวสำรองวิ่งพล่านอยู่เต็มสนาม ในขณะที่ประตูฝ่ายเราก็ไม่มีใครคอยคุม แม้เราจะครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดเพียงผู้เดียว แต่มีเงินหลายก้อนที่ต้องจัดการ คล้ายกับทีมฟุตบอลเดียวกัน แต่มีนักกีฬาหลายคน เงินแต่ละก้อนรวบรวมด้วยวิธีแตกต่างกัน และเงินแต่ละส่วนก็มีตำแหน่งของตัวเอง เงินบางก้อนจัดเป็นเงินทุน เงินบางก้อนขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ คล้ายกับทหารรับจ้างจากต่างประเทศ ระยะสัญญาแต่ละอันไม่เท่ากัน เงินบางก้อนจำเป็นต้องใช้ภายในหนึ่งปี เพราะเป็นเงินทุนแต่งงาน เงินบางก้อนเข้ามาปั่นป่วนเงินก้อนอื่น เพราะจำเป็นต้องซื้อบ้านภายในสามปีนี้ และเงินบางก้อนถือเป็นคนเก่าแก่ พร้อมจะอยู่กับเราไปชั่วชีวิต เนื่องจากเป็นเงินที่เก็บไว้สำหรับยามเกษียณ และเป็นเงินมรดกสำหรับลูกหลาน เนื่องจากเงินแต่ละก้อนมีระยะเวลาและเป้าหมายแตกต่างกัน เราจึงควรจัดสรรสินทรัพย์ก่อนการลงทุน ต้องกำหนดว่าจะลงทุนด้วยวิธีการใด อย่างไร ที่ไหน หากโค้ชไม่รู้ว่าทีมกำลังจะแข่งกับใคร แม้นักกีฬาตัวหลักจะมีพรสวรรค์แค่ไหนก็ไร้ค่า ต่อให้เขาเลี้ยงบอลหลบเลี่ยงคู่แข่งได้อย่างคล่องแคล่ว ก็ไม่มีวันพาทั้งทีมชนะได้ สุดท้ายก็พบกับความพ่ายแพ้ อธิบายง่ายๆก็คือ การจัดสรรสินทรัพย์คือการกำหนดทิศทางของการลงทุน หลังจากแบ่งสัดส่วนของเงินทุนตามระยะเวลาลงทุนกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ risk tolerance เป็นการสร้างทรัพย์สินให้ตรงกับเป้าหมายของผู้ลงทุน โดยทรัพย์สินแต่ละชนิดได้รับอัตรากำไรตามเงื่อนไขทางสังคมและสภาพการเมืองที่แตกต่างกัน เราเรียกสิ่งนี้ว่า portfolio ใช้หลีกเลี่ยงความเสี่ยงในยามเกิดวิกฤตร้ายแรงขึ้น ทั้งนี้เป็นเพราะนักลงทุนแต่ละคนมีอายุและรายได้ต่างกัน จึงมีแผนการใช้เงินกับกำไรที่มุ่งหวังแตกต่างกันไป ข้อแรกเราตรวจสอบสถานะทางการเงินของตัวเอง ข้อที่สอง ต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ข้อที่สาม ตั้งค่าความเสี่ยงที่พอรับได้ ต้องแบ่งเงินลงทุนในรายการต่างๆ ตามตัวแปรที่เลือกไว้ สำหรับนักจัดการกองทุนขององค์กรธุรกิจ การจัดสรรสินทรัพย์ย่อมสำคัญกว่าการลงทุน เพราะหากจัดสรรสินทรัพย์ไว้ดีแล้ว การลงทุนจะง่ายขึ้นทันควัน จะคัดเลือกแต่รายการที่อยากลงทุนแล้วซื้อเก็บไว้ เนื่องจากการได้ทรัพย์สินมาอย่างไรนั้นสำคัญและสร้างกำไรให้มากกว่าจังหวะการปล่อยขาย ทว่าโลกของการลงทุนในยุคปัจจุบันนี้ เล็งเห็นแค่ความสำคัญของนักกีฬา ไม่มีใครสนใจการจัดสรรสินทรัพย์ ซึ่งเปรียบเหมือนโค้ชคุมทีม ครุ่นคิดอยู่เสมอว่าจะลงทุนในรายการใด โดยลืมว่าอัจฉริยภาพทางการลงทุนอาจประสบความสำเร็จจากการคาดเดาได้บ่อยๆ แต่อาจไม่เก่งเรื่องการซื้อเก็บและขายทิ้ง การจัดสรรดังกล่าวจึงเปรียบเสมือนรากฐานคอยช่วยรักษาทรัพย์สินเอาไว้ หากคุณอยากมีพอร์ตโฟลิโอทรัพย์สิน อันดับแรกที่ต้องทำคือการตรวจสอบและยืนยันทรัพย์สินการลงทุนแต่ละชนิดโดยละเอียด ถ้าคุณเป็นโค้ชต้องรู้ก่อนว่านักกีฬาในทีมของเราเป็นใคร นักกีฬาแต่ละคนมีความสามารถต่างกัน รวมทั้งข้อดีและข้อด้อยด้วย เช่นเดียวกับเงินแต่ละประเภทที่นำไปใช้สอยได้ต่างกัน อดทนได้ไม่เท่ากัน นักกีฬาบางคนควรเป็นกองหน้า ทำหน้าที่บุกโจมตี นอกเหนือจากผู้รักษาประตูแล้ว คุณยังต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าจะกำหนดตัวตั้งรับกี่คนดี อาจวางแผนการเล่นเป็นระบบ สี่ สาม สี่ โดยใช้นักกีฬา สิบ คนร่วมกับผู้รักษาประตู สี่ สอง สี่ หรือไม่ก็ สาม ห้า สอง แล้วต้องวางแผนการแข่งขันโดยคิดถึงทีมฝ่ายตรงข้ามด้วย หมายความว่าห้ามลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทรัพย์สินประเภทเดียวกัน แต่ต้องแบ่งไปลงทุนในพันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ เก็บเป็นเงินฝาก ต้องคิดล่วงหน้าว่าจะรักษาทรัพย์สินใดไว้นานแค่ไหน ตั้งค่าอัตรากำไรที่คาดหวังของทรัพย์สินแต่ละประเภท ทั้งหมดนี้คือการจัดสรรสินทรัพย์ ผมอยู่ในแวดวงการลงทุน เล็งเห็นว่าโค้ชเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก อาจกล่าวได้ด้วยซ้ำว่าการจัดสรรสินทรัพย์ที่ดีถือเป็นกำไรทั้งหมดของการลงทุน เป็นการใช้ทรัพย์สินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกกองทุนมีนโยบายจัดสรรสินทรัพย์อย่างเป็นรูปธรรม เนื่องจากเป็นปัจจัยปกป้องไม่ให้ทรัพย์สินสูญสลาย หากไม่มีนโยบายดังกล่าวกำกับ ทรัพย์สินทั้งหมดก็อาจละลายหายไปในวันหนึ่ง ไม่ว่าที่ผ่านมาจะหาได้มากแค่ไหน สุดท้ายก็อาจไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นโปรดจงใส่ใจการจัดสรรสินทรัพย์ให้มากเป็นเก้าเท่าของทรัพย์สินที่คุณลงทุน